เพื่อนๆคะสาวก Yaris ทั้งหลายนะคะ ตอนนี้ Yaris ของเราได้จมอยู่ใต้หิมะแล้วนะคะ เราก็จะทำการนำหิมะออกจากรถนะคะ แปรงวิเศษนี้นะคะ ปัดออกเลยนะคะ แบบนี้นะคะถึงจะเรียกว่าหน้าหนาวเต็มๆนะคะ เพราะว่าหิมะตกลงมาสวยมากเลยนะคะ นิวก็มีความสุขนะคะ นิวก็มีความสุขอีกแล้วนะคะ เพราะว่านิวเป็นคนที่รักแล้วก็ชื่นชอบหิมะ ถูอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่นิวนำหิมะออกจากกระจกแล้วนะคะ มันก็ยังตกลงมาเรื่อยๆนะคะ เย็นนะคะ นิวก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ นิวก็จะให้ดูอุณหภูมินะคะ ตอนนี้อยู่ที่0องศานะคะ ก็คือว่าไม่หนาวมากนะคะ แล้วก็หิมะเนี่ยก็จะไม่ติดค้างที่หน้ากระจกรถมากเท่าไหร่นะคะ มันก็จะง่ายนะคะ พอเราสตาร์ทรถแล้วเนี่ย เราก็เปิดแอร์ความร้อนนะคะ มันจะค่อยๆละลายนะคะ กระจกรถนะคะทำให้เราขับขี่ง่ายนะคะ แล้วก็เห็นทางได้สะดวกนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมยังไงแล้วก็ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้นิวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ